คือประเทศเนี้นะครับถ้าไม่เกิดหายนะขึ้นเราจะไม่ wake up เราจะไม่มีการที่แบบว่าเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้ว
ถูกปลุกให้ตื่น
หลายประเทศเนี่ยเขาจะไปเรียนรู้หายนะของประเทศอื่น แล้วก็มาทำเป็นแผนป้องกันภัยของประเทศเขายกตัวอย่างนะครับ
อืมค่ะ
เช่นอย่างตอนเมื่อ 20 กว่าปีกับ 30 ปีที่แล้วเนี่ยที่มีแผ่นดินไหวที่โกเบ ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เกิดการแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นลักษณะของแนวดิ่งแนวราบ
ค่ะ อืม
ตึกที่สร้างมาอย่างแข็งแกร่งอย่างที่คิดว่าไม่มีทางพังแต่พังพังเพราะมันโดนแบบถอนรากถอนโคนเพราะลักษณะการสั่นสะเทือนมันไม่ใช่แนวราบแต่มันเป็นแนวดิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเทศแรกที่มาดูงานคือสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านั้นผมเคยไปประชุมวิชาการที่โกโคสที่ออสเตรเลียนะเรื่องภัยพิบัติ
ค่ะ
พอเขารู้ว่าผมมาจากประเทศไทยปั๊บเจ้าหน้าที่ด้านปภ.
อืม
ของเขาก็มาพูดคุยกับผม บอกว่าไอไปประเทศ you มานะ ช่วงที่เกิดสึนามิตอนนั้นไปดูงาน แสดงให้เห็นถึงอะไรครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเรียนรู้ประสบการณ์มือสองจากคนอื่นเสมอ แต่ของประเทศนี้ไม่ได้ พูดไปยังไงก็ไม่ฟัง จนกว่ามันจะต้องมีคนเสียชีวิตมีคนตาย
เกิดเหตุการณ์
เพราะฉะนั้นคำว่าได้เนี่ยมันควรจะได้เสียที
อืม